นี่คือค่ะ
อ่าจำได้ไหมเนี่ย คนนี้ที่ยกมือขึ้นครูอะไรคะ
ครูอ้อค่ะ
อ้อ
อ่าแล้วแล้วอ่า แล้วคุณครูที่ใส่สีชมพูอีกคนน่ะ ชื่อชื่ออะไรคะ
ครูแอนค่ะ
เก่งมากหรือว่าแล้วหายไปหนึ่งวันนึกว่าลืมคุณครูแล้ว
ครูแอนค่ะ
อ่า มาสวัสดีคุณครูใหม่พร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีเพื่อนๆต่อเลย สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ มาร้องเพลงทักทายกันของเราสองเพลงพร้อมกันเลยหนึ่ง สอง สาม
สวัสดี
เรื่องนี้พบกัน หนู
เธอ
รู้จัก
กัน
จู
ตั้งใจ
กันได้พบเธอ
เรียน
โอลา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 โอลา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 
เรียนรู้จักภาคเพียรขยันเรียนเออ สวัสดีคุณครูที่
น้อยใจ
เราจะตั้งใจ
ใจ
อ่านเพียงยามเช้าลงมาโรงเรียน ยามเช้า ลงมาโรงเรียน อย่าพักเรียน เรียน
อีกเพลงนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน
ใจ
กันฉันได้
กันได้
ได้พบเธอ
พบเธอ
โอลา
ลา
ลา
ลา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 
โอ
ลา
ลาลาลา
ลา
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 ค่ะ วันนี้พบกับคุณครูพลอยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ แล้วก็กิจกรรมของคุณครูแอน กิจกรรมเสริมทักษะ โอเคไหมคะ อ่า เริ่มกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูพลอยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆคะเมื่อวานเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ ฤดูอะไรคะ
ปล่อยร้องค่ะ
ฤดูร้อนอ่าเยี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงสวัสดีฤดูร้อนพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามสวัสดีฤดูร้อนสวัสดีลมแรงสวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ
ฤดูร้อน
ล่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ลาเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ โอเคเลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปทบทวนเพลงสวัสดีฤดูร้อนด้วยนะคะในสัปดาห์นี้นะเราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูร้อนนั่นเองอ่าเมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายโรคที่มาในฤดูร้อน วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่ควรรับประทานในฤดูร้อนนั่นเองอาจะมีเมนูอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้คุณครูพลอยมีนิทานมาเล่าให้เด็กฟังด้วยค่ะ เด็กเด็กจ๋าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย ในขณะที่คุณครูพลอยเล่านิทานเด็กๆอย่าเพิ่ง เปิดไมค์มานะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงพี่นิทานของคุณครูพลอยนะ โอเคค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครูพลอยขอเวลาแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่ง วันนี้จะเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไรนะเด็กๆตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ สักครู่นะคะ เด็กๆนั่งตัวตรงเก็บมือเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานกันแล้ว นิทานเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่า กุ๋งกิ่งไปทะเล นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งไปทะเลนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะเราไปฟังนิทานกันเลย นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งไปทะเล เรื่องโดยมนฤดีทองกรอยภาพโดยชาตรีศรีพลแผ้ว วันหยุด สุดสัปดาห์ กุ๋งกิ๋งเริงร่า หน้าตาแจ่มใส เตรียมตัวพร้อมลุยเต็มที่ ไปเที่ยววันนี้ กุ๋งกิ๋งดีใจดีใจ กุ๋งกิ๋งปลุกพ่อแม่แต่เช้า อย่ามัวขี้เซา รีบตื่นเร็วไว กุ๋งกิ๋งกระโดดไปมา พ่อจ๋าแม่จ๋า รีบไปรีบไป เตรียมข้าวของไว้ในกระเป๋าหมู ชุดว่ายน้ำสบู่ผ้าขนหนูผืนใหญ่ ห่วงยางเป็ดสีเหลืองอ๋อย ถังสีแดงใบน้อย อุปกรณ์เล่นทราย ออกเดินทางไม่รอช้า บรื้นบรื้นรถแล่นมาถึงทะเลตอนสาย นั่นไงนั่นไงชายหาด ทรายขาวสะอาด ทะเลสวยฟ้าใส กุ๋งกิ๋งเห็นหาดทรายสวยงาม เปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงทะเลเร็วไว เล่นน้ำสนุกสนานจริงหนอ เกาะห่วงยางลอยคอ มีพ่ออยู่ใกล้ เล่นน้ำจนเหนื่อยเมื่อยล้า แม่จ๋าหนูหิวท้องกิ่วตาลาย อาบน้ำกินอาหารอิ่มแปร่ ข้าวขนมคุณแม่เตรียมเอาไว้ให้ ยามบ่ายลมทะเลพัดเย็น กุ๋งกิ๋งเล่นว่าวสีสันสดใส ว่าวน้อยลอยไปบนฟ้า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่าชอบอกชอบใจ กุ๋งกิ๋งชวนคุณแม่คุณพ่อ มาช่วยกันก่อสร้างปราสาททราย ติดเปลือกหอยประดับประดาจนได้ปราสาทแสนสวยหลังใหญ่ จูงมือกันเดินเล่นริมทะเล ปูเสฉวนเดินเกเซมาเซไป เอ๊ะ นั่นปูลมออกจากรู กุ๋งกิ๋งย่องไปดูปูลมใกล้ๆ กุ๋งกิ๋งเห็นขยะบนหาดช่วยเก็บจนสะอาดทิ้งใส่ถังใหญ่ เล่นสนุกทั้งวันฮาเฮ กุ๋งกิ๋งเที่ยวชายทะเลแสนสุขใจ เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมือล้างหน้า ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ บ๊ายบาย นั่งรถกลับตาปรือเหนื่อยอ่อน ไปก่อนนะทะเลจ๋า วันหน้ามาใหม่ จบแล้วค่ะเด็กๆค่ะกับนิทาน สรุปแล้ววันนี้กุ้งกิ่งเขาไปเที่ยวที่ไหนนะ
ที่ทะเลค่ะ
ไป ไปเที่ยวทะเล อ่า แล้วทะเลที่กุ้งกิ่งไปกุ้งกิ่งไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ไปทำทรายค่ะ ไปเล่นทรายค่ะ
ไป ไปเล่นทรายแล้วก็เล่นน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยอ่า
เห็นปูด้วยค่ะ
เด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ไปเจอปูด้วยใช่ไหมคะ เยี่ยมเลย โอ้โห แปลว่าเด็กๆตั้งใจฟังนิทานมากๆเลย เด็กๆถึงตอบคำถามได้จากเรื่องที่เด็กๆฟังนะคะ โอ้โห วันนี้นะเราเรียนเกี่ยวกับฤดูร้อน ฤดูร้อนก็เป็นฤดูกาลที่มีอากาศร้อนมากๆเลย แสงแดดก็จะร้อนแรงทำให้รู้สึกเราร้อนเป็นพิเศษใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูกันว่าอาหารในฤดูร้อนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นะคะเด็กๆอาหารในฤดูร้อนที่เรารับประทานกันเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เราทานเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่นนั่นเองอ่ะเด็กๆคิดว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนะที่เราควรทานในฤดูร้อน
แตงโมค่ะ
แตงโม แล้วมีอะไรอีกคะที่เป็นอาหารที่ทานแล้วสดชื่นค่ะเยี่ยมเลยอ่ะมีอะไรอีกนะ
ส้มค่ะ
อ่าเยี่ยมเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปดูเลยนะว่าวันนี้คุณครูพลอยพาอาหารอะไร เมนูอะไรมาให้เด็กๆดู เมนูแรกเลยเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
ไอติมค่ะ
อ่าไอติมหรือไอศกรีมนั่นเอง โอ้โห ไหนเด็กๆคนไหนชอบทานไอศกรีมบ้างเอ่ยยกมือขึ้นเลย เยี่ยมเลยค่ะอ่าไอศกรีมใช่ไหมคะ ก็เป็นเมนูคลายร้อนที่รับประทานในฤดูร้อนเนี่ยก็เหมาะมากๆเลย เขาก็จะให้ความสดชื่นเมื่อเราทานเข้าไปนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ ก็จะให้ความสดชื่นเช่นเดียวกัน เมนูต่อไปเมนูอะไรนะ
เค้กค่ะ
เค้กค่ะ
อะไรนะราดน้ำหวานแดงอยู่ด้านบนด้วยนะ
เค้กใส่สตรอเบอรี่ค่ะ เล่นไหลน้ำครับ
เยี่ยมเลยเมนูนี้คือน้ำแข็งใสนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ
ใช่
ส่วนใหญ่อาหารในฤดูร้อนนะ
แต่เขาชอบเห็น
มีน้ำแข็งมีความเย็นเป็นส่วนประกอบทั้งหมดเลย
กินไก่ด้วย
เพราะว่า
เขาชอบกินไก่
ในฤดูร้อนนะคะ ก็เป็นฤดูที่
กินไก่ครับ
มีอากาศที่ร้อน เราก็เลยรับประทานอาหารที่มีน้ำแข็งหรือว่าเป็นอาหารเย็นนั่นเอง เป็นอาหารที่มีความเย็น
อาหาร
ทานไปแล้วเราก็จะรู้สึกสดชื่นนั่นเอง
ไม่รู้
ช่วยคลายความร้อน
ไอศครีมสตรอเบอรี่
อ่าโอเคเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะ
มีไอศครีมสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ก็ยังมีผลไม้ด้วยนะคะ ผลไม้ในฤดูร้อน
เนื้ออร่อย
สักครู่นะคะ
โอเค
จะมีผลไม้อะไรบ้างเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยผลไม้แรกเลยอ่าอันนี้ผลไม้นี่มีชื่อว่าอะไรนะเปลือกเขามี
เรียนค่ะ
มีหนามแหลมๆสีเขียวเนื้อด้านในเป็นสีเหลืองทองอ่าอะไรเอ่ย
ทุเรียนหนู
เยี่ยมเลยถูกต้องแล้วค่ะผลไม้ชนิดแรกเลยนี่มีชื่อว่าทุเรียนนั่นเองอ่าผลไม้ต่อไปเลย
กิน เลยค่ะ มะม่วงค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะมะม่วงนั่นเองเก่งมากๆเลยอ่าผลไม้ต่อไปเลยเปลือกสีเขียวด้านในสีแดงโอ้โหเก่งมากเลยค่ะแตงโมนั่นเอง
แตงโมค่ะ แตงโม แตงโม
อ่าเมนูต่อมา
สับปะรดค่ะสับปะรด
สับปะรดยอดเยี่ยมเลยค่ะอ่าผลไม้ชนิดสุดท้ายค่ะอะไรนะ
หนูชอบกินค่ะ
เก่งมากเลยค่ะทุเรียนมะม่วงแตงโมสับปะรดมะพร้าวนะคะก็เป็นผลไม้ในฤดูร้อนทั้งหมดเลยนะและทีนี้นะคะเด็กๆค่ะเราก็จะมาดูสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนกันเอ๊ะจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างอ่าเด็กๆตอบมาว่ามันต้องมีทะเลแน่ๆเลยสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนนะคะสถานที่ท่องเที่ยวแรกปิ๊งปองอ่าเหมือนที่เด็กๆทายไว้เลยค่ะว่ามันคือทะเลนั่นเองอ่า
ค่ะแล้วก็มีปลาด้วยค่ะ
ทะเลที่ทะเลมีอะไรบ้างคะที่ทะเลมีอะไรบ้างนะ
ด้วยค่ะมีร่มด้วยค่ะแล้วก็มีแล้วก็มีสเปซด้วยค่ะ
คุณครูถามที่จะเป็น คะหนูเปิดที่
ค่ะถ้าเราไปที่ทะเลเราจะเจออะไรบ้างคะเด็กๆเจออะไรได้ที่ทะเลบ้างนะ
ดี เนี่ย
ค่ะ
ค่ะซึ่งที่ทะเลนะคะก็จะมี
กัดนิ้วครับมูมา มูมันจะกัดนิ้ว
น้ำแล้วก็ ชายหาดสีขาวมีลมมานั่นเองก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับการไปเที่ยวพักผ่อนในฤดู เลย ต่อมานะคะ นอกจากทะเลแล้วมีอะไรอีกนะ
น้ำตก
ห่วงยางค่ะ
เด็กๆคิดว่ามีอะไรอีกคะนอกจากทะเลเราไปเที่ยวที่ไหนได้อีกนะ
น้ำตกครับ น้ำตก
อ่าทราบไหมคะว่าสถานที่นี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
น้ำตก
เยี่ยมเลยค่ะเก่งมากๆเลยนอกจากทะเลนะคะก็ยังมีน้ำตกด้วยเห็นไหมเอ่ยว่าน้ำตกกับทะเลนะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจากธรรมชาติเลยที่เราสามารถไปท่องเที่ยวพักผ่อนในฤดูร้อนนี้ได้เพื่อคลายความร้อนนั่นเองให้กับเรานะคะอ่านอกจากนี้นะนอกจากทะเลกับน้ำตกแล้วนะคะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งด้วยนะที่คนเขานิยมไปท่องเที่ยวในฤดูร้อน จะเป็นอะไรนะ อ่า คืออะไรเอ่ยเด็กๆเคยไปไหมคะ
สไลเดอร์
ค่ะอ่าเด็กๆบอกว่าเห็นสไลเดอร์หลากหลายรูปแบบเลยจริงๆสถานที่นี้นะคะ
หนูอยากสไลเดอร์เยอะ สไลเดอร์สไล
เขามีชื่อเรียกว่าน้ำนั่นเอง
หนูไม่เคยไป
ใช่แล้วค่ะซึ่งสวนน้ำนะคะเด็กๆค่ะก็เป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรวบรวมเครื่องเล่นแล้วก็กิจกรรมทางน้ำให้กับคนที่ไปเที่ยวเนี่ยเขาได้ทำกิจกรรมมากมายเพื่อผ่อนคลายแล้วก็คลายความร้อนจากอากาศในฤดูร้อนด้วยค่ะเห็นไหมเอ่ยก็จะมีสไลเดอร์ในรูปแบบต่างๆเลยให้เราเล่นอย่างหลากหลายเลย และนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนแล้วนะคะเราก็ยังมีเทศกาลต่างๆที่จัดขึ้นในฤดูร้อนด้วยนะ อ่าจะมีเทศกาลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยเทศกาลแรกเลยเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยประเพณีอะไรคะ
วันสงกรานต์
การปีใหม่ค่ะ
หนูอยากเล่นวันสงกรานต์
ประเพณีวันสงกรานต์นั่นเองซึ่งประเพณีวันสงกรานต์จัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนั่นเองเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยและเนื่องด้วยใน
เอาสปา
ในเทศกาลสงกรานต์นะคะจัดขึ้นในเดือนเมษายนก็อยู่ในช่วงเทศกาลของฤดูร้อนความร้อนอบอ้าวเขาก็เลยจัดกิจกรรมที่คลายความร้อนอย่างเช่นการสาดน้ำหรือว่าเล่นน้ำในวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะก็ยังมีเทศกาลบุญบั้งไฟด้วยที่จัดขึ้นในฤดูร้อนนี้ ซึ่งเทศกาลบุญบั้งไฟนะคะเด็กๆเขาก็จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นประเพณีที่เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของการขอฝนนั่นเอง ต่อมาเทศกาลต่อมา เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
คนค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ เทศกาลนี้นะคะ ก็คือเทศกาลผีตาโขนนั่นเอง เทศกาลผีตาโขนนะคะเด็กๆเป็นงานประจำปีเลยนะที่จัดขึ้นอยู่ที่จังหวัดเลย ซึ่งเขาจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนาถึงต้นเดือนกรกฎานั่นเอง จัดขึ้นเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมือง ซึ่งก็จะมีคนนะคะ แต่งชุดเป็นผีตาโขนออกมาสวมใส่หน้ากากแบบนี้เลยลวดลายต่างๆเป็นผีตาโขนนั่นเอง กิจกรรมต่อมาก็คือเทศกาลร่มบ่อสร้างเด็กๆสังเกตรูปภาพเลยเห็นไหมคะมีร่มหลากหลายลวดลายเลยเห็นไหมเอ่ยซึ่งในเทศกาลนี้นะคะเขาจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองก็จะมีการประกวดแล้วก็จัดแสดงการตกแต่งร่มนั่นเองค่ะจะจัดช่วงจะจัดในช่วงกลางเดือนมกราคมนั่นเอง อ่าเห็นไหมเอ่ยจากรูปภาพนะคะก็จะมีร่มลวดลายต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีคนนะคะมาเพ้นลวดลายตกแต่งลวดลายให้กับร่มนั่นเอง และเทศกาลสุดท้ายในเทศกาลนี้นั่นก็คือเทศกาลกินเจนั่นเองเป็นเทศกาลกินเจ เป็นการงดกินเนื้อสัตว์ นมเนยหรือว่าน้ำมันที่ได้จากสัตว์หรือว่าผักแล้วก็เครื่องเทศที่มีกลิ่นรุนแรงซึ่ง คนที่เขาเข้าร่วมเทศกาลกินเจนะคะเด็กๆเขาก็จะมีการรักษาศีลแล้วก็แต่งกายด้วยเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวเป็นเวลาเก้าวันนั่นเองค่ะอ่าและทีนี้ล่ะคะเด็กๆล่ะคะมีเมนูคลายร้อนอะไรบ้างนะที่ช่วยดับร้อนในช่วงฤดูร้อนนี้ เมนูคลายร้อนของเด็กๆล่ะคะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่ามีไอติม แล้วมีอะไรอีกคะ
ไหนคะ
น้ำแข็งใส
รวมชมพู
แล้วมีอะไรอีกเอ่ย
มีน้ำมะพร้าว
โอ้โห มีน้ำมะพร้าวด้วย
น้ำแตงโม
มีน้ำแตงโม
โอ้โห เป็นเมนู เป็นเมนูคลายร้อนที่หลากหลายมากๆเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห บางคนก็รับประทานผลไม้ปั่นช่วยคลายความร้อนในช่วงฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนอบอ้าวนั่นเอง โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ ในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารสถานที่ท่องเที่ยว เทศกาลที่จัดขึ้นในฤดูร้อนนั่นเอง โอ้โห ซึ่งเมนูที่เด็กๆบอกมานะ หลากหลายแล้วก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ สามารถไปรับประทานตามได้เลย ยอดเยี่ยมเลยอ่าวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพลอยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะให้เด็กๆไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมใบกิจกรรมเสริมทักษะด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ โอเคเลยค่ะ เชิญเด็กๆไปพักได้เลยค่ะ